สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอคูโบต้าสามสิบหกแรงครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปีห้าสี่ครับผมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพพร้อมใช้ครับ ตัวรถสีสันเดิมๆนะครับผมแต่ก็ในส่วนของกระทะล้อนี่ผมเก็บสีให้ด้วยครับผมเพื่อความสวยงามครับ เก็บสีทั้งสี่ล้อยางก็ พอใส่ได้อีกโดนเติบอยู่แล้วครับผม ดอกยางก็พอใส่อยู่ครับ อุปกรณ์ก็มีดันหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ผานหลังเป็นผานหกครับผมหกจุดสองของเจริญชัยครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับผม อาจจะมืดแน่ด้วยครับผม เครื่องบ่ไอครับผม เครื่องบ่ไอน้ำบ่ดันครับ ใช้งานปกติราคาเบาๆครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปีห้าสี่เอกสารเล่มชุดโอนครบพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ไว้ใส่ไว้สอยในบ้านในเฮือนในซ่านครับผมก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผมอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอยู่ในตัวอำเภอนี่แหละครับผมอยู่ในบ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์ครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังไดโทรมาเด้อครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ